เนี่ยส่วนตัวอยากได้แค่บีแจนเดียวก็จัดบีแจนไปเลยนะ จัดไปเลยนะครับผมถามว่าเล่นบีแจนเหรอครับพี่ไม่ได้เล่นนะผมแต่ว่าอยากได้เฉย
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับในการอะไร สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนะครับมาดูซิว่าซื้อ skin แพงๆยังไงให้คุ้มที่สุดวันนี้ เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับก็บางคนเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่ขึ้นหน้าโปรโมทแต่ว่าเราให้กดไปที่หน้ารวมกิจกรรมหลังจากนั้นกดมาอันที่สามแล้วจะมีคำว่าลดยับรับ Super อัปเดตนั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมหน้าตาของกิจกรรมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ skin Ultimate ของลิงมาแล้วนะครับผมโอ้โหราคาแค่เพียงสามร้อยปองเท่านั้นถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับวิธีการซื้อ skin ในกิจกรรมนี้ยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับก็คือให้คุณทำการเลือก skin Ultimate หนึ่ง skin นะครับสมมติคุณอยากได้ skin Ultimate เนี่ยคุณเลือกมาเลยหนึ่ง skin หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเลือก skin ที่ถูกถูกหนึ่ง skin ก็คือ skin ที่ไม่เกินราคาหนึ่งร้อยคูปองเสร็จปุ๊บกดเลือกมาปั๊บโอ้โห จากนะทุกคนจากเจ็ดร้อยยี่สิบนะเรากดเพิ่มไปหนึ่ง skin แบบนี้ปั๊บนะครับผมกลายเป็นส่วนลดห้าคูปองเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าดีกว่าคุณซื้อ skin แบบว่า skin เดียวเฉยๆนะครับยิ่งว่าจ่ายถูกลงแต่ได้ skin เพิ่มมาหนึ่ง skin แบบนี้คุ้มกว่าไหมนี่สำหรับใครที่อยากได้ skin ของ Ultimate นะครับก็ไปหาอันนี้กันได้นะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทุกครั้งที่เรา refresh นะครับส่วนลดเปอร์เซ็นต์ต่างๆอ่ะมันก็จะสุ่มด้วยนะมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับฉะนั้นก็ถ้าสมมติใครจะ ตัดสินใจเนี่ยก็แนะนำให้ตัดสินใจดีๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้ส่วนลดที่มันถูกอยู่แล้วก็ได้แต่คุณไปกด refresh เนี่ยส่วนลดที่มันถูกอยู่แล้วราคามันอาจจะเด้งกลับมาก็ได้นะโอเคสำหรับถ้าถามว่าพี่ครับมี skin ไหนบ้างให้กดไปที่รางวัลทั้งหมดนะหลังจากนั้นคุณก็เลือกนะทุกคนมันจะมี skin ที่คุณบางทีก็อยากได้บางทีก็ไม่อยากได้ก็ลองดูแล้วกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมน่าจะต้องรออยากได้โคนันอยู่นะทุกคนนะพวกของไฮเตะ จอมโจรคิดอะต้องดูก่อนนะสมมติจอมโจรคิดมาเนี่ยแล้วมันแบบว่าอ่าเอฟเฟกต์ออกจากวอลเอฟเฟกต์แอนิเมชันตอนเดินเอฟเฟกต์ warp อะไรเงี้ยถ้าสามอันเนี้ยโอเคเนี่ยผมน่าจะจัดนะครับแต่ว่าซิฟิล่า skin เนี่ยผมมองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตเทียบกับลิง เทียบกับลิงจะเป็นสามร้อยห้าสิบสามบาทนะครับอืม ไม่เอาดีกว่าเอาแค่ของบีแจนแต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะครับผมขออนุญาต refresh ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านะสุ่มกี่ครั้งฟรีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ L'Oreal Divine Grace นะครับ Divine Decree สมมติผมอะผมใช้สูตรเหมือนเดิมมาที่ผมบอกเลยนะก็คือเลือก skin Ultimate หนึ่ง skin แล้วก็เลือก skin ราคาถูกหนึ่ง skin ปั๊บโอ้โหราคาตกจากเจ็ดร้อยแปดสิบคูปองเหลือ เจ็ดร้อยสามสิบแปด คูปองถูกลงกว่าเดิมเฉยนะฮะแต่ว่าถ้าแบบว่าเราเลือก skin แพงขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นนะแต่ถ้าถามว่า เนี่ยวิธีคุ้มที่สุดที่ผมบอกก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเลือก skin ถูก skin แพง skin หนึ่งแล้วก็ถูกอันนึงก็เหมือนคุณได้ฟรีอะนะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่ต้องการนะกด refresh ฟรีไปเลย นะครับนี่ต่อไปก็ refresh ทีนึงก็เสียสามคูปองนะทุกคนนะมาหลอดนี้ก็อยากได้นะแต่ผมไม่ค่อยเล่นมาหลอดแล้วดิ นะครับบีแจนผมเห็นไหมบีแจนผมจากเจ็ดสิบห้าคูปองแม่งขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสองคูปอง oh my god อาริจิบริบกิบรี ก็ถ้าเลือกเป็นบีแจนก็เจ็ดร้อยสี่สิบแปดโอ้แพงกว่าเดิมเนี่ยต้องเลือกอะไรกิน skin ถูกทุกคนดริฟต์ราคาจะลดลง ก็เท่าเดิม แต่ว่าได้ได้เพิ่มหนึ่ง skin ไงเออไม่ได้อยากได้นะผม refresh เลย refresh ทุกคนดูรู้ทุกคนจะได้รู้นะว่าอ่าอัตราการออกแบบว่ามันยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ในนี้ไม่มี skin ที่ผมอยากได้อีกแล้วนะครับเลือกมาตามสูตรผมเลยปุ๊บแล้วก็ skin ถูก skin หนึ่ง ป้าเข้าไปเสียเพิ่มแค่สิบสองคูปองแล้วก็ refresh ไปอีกนะครับดูเรื่อยๆนะเอาเจม อย่าทำแบบนี้ เฮ้ย ต้องออกเข้ามาอีกแล้วไม่เฮ้ยเกมดีอีกแล้วเกมดี คุณจะเอาไหม ห้าพันปองผมเนี่ย จะเอาไหม บัตเตอร์ฟลายโอ้ยได้เจ็ดสิบห้าคูปองอีกแล้วนะครับผมเนี่ยสมมติผมอยากได้บัตเตอร์ฟลายก็ปั๊บมาเจ็ดร้อยสิบห้าคูปองอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวอยากได้แค่บีแจนเดียวก็จัดบีแจนไปเลยนะ จัดไปเลยนะผมถามว่าเล่นบีแจนเหรอครับพี่ไม่ได้เล่นนะผมแต่ว่าอยากได้เฉยมันเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นแหละแค่เปลี่ยนสีนะครับเจ็ดสิบห้าปองโอเคละ เพราะว่าปกติเจ็ดสิบห้าปองมันจะเป็นแบบ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับผมซาต้าไม่ได้เล่นนะดิ ซาต้าไม่ได้เล่นเลยอ่ะคือเอาจริงๆในนี้ไม่ค่อยมี skin ที่ผมเล่นเท่าไหร่นะแล้วก็ skin ที่ผมมีส่วนใหญ่ผมมีไปหมดแล้วนะครับเทวนาหกร้อยปองอุ้ยอันนี้คุ้มนะเทวนาหกร้อยปองแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะเด็ ร้อยปองแล้วก็มีอะไรที่ได้เพิ่มไหม โป๊ะอุ้ยห้าร้อยแปดแปด โอ้ยอันนี้แพงกว่าเดิมละ เซเนียลคือแบบว่าถ้าเลือก skin นี้จะถูกกว่าเดิมนะ เทวนาหรอ หกร้อยปอง ยังแล้วกันยัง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 แหมพันสองลดครึ่งหนึ่งเลยนะโคตรถูก นะครับ โอ้โหไม่มีว่ะทุกคน หรือว่าผมอันที่ผมมีผมมันมีหมดแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยขึ้นมาวะทุกคนวะ อาจจะจริงนะอาจจะจริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน อาจเป็นเพราะความงนหรือไร ส่วนคนที่คอยเป็นหัวใจร้องเพลงอะไรพี่ไม่รู้ครับผม ให้รักกันง่ายได้นี่ทุกคนสมมติผมแบบว่าอยากได้บีแจน skin บีแจนใช่ไหมผมก็เลือกไปเจอหนึ่งแล้วก็เลือก skin ที่อ่าส่วนลดที่แบบถูกๆหนึ่งปั๊บโอ้โหเพิ่มมาสิบกว่าคูปอง อันนี้เท่าเดิม อันนี้เท่าเดิมนี่บ้าทุกคนสูตรผมนะไปลองใช้กันดูได้นะแต่ผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนะ รอดูไฮเยเดนะครับผมอุ้ยเซฟิล่าเอาให้รอเลี้ยวมิสเพอริฟาเรบีเหลือห้าร้อยสี่สิบคูปอง โอ้ย my god แล้วก็เลือก skin case ไปอีก โบเข้าไป อุ้ยถูกกว่าเดิมอีกแก เอา แค่เลยจัดดีไปทุกคนจัดดีปะจัดดีปะ จัดดีปะ รอเลี้ยวอ่ะคือ ของมันต้องมีป่ะ รอเลี้ยวท่าเดินแบบสุดสับสุดเซียวสุดเฟี้ยวสุดฟ้าวสุดสับสุดเฟี้ยวสุดเซียวสุดสาวอ่ะทุกคนเอาเลยปะนับหนึ่งสอง จะเดี๋ยวผมได้ไปดู skin แบบนะไปดูแล้วทุกคนก็ไม่ชอบนะฮะขออนุญาตไม่จัดแล้วกัน เอฟเฟกต์ skin แม่ง แหม จะจัดอยู่แล้วไปดูเอฟเฟกต์ skin มากูไม่จัดเลยแล้วกันเพราะนี้คนสำหรับวันนี้สนใจเติมเกมก็ได้ไปถึงที่ช็อปได้เลยนะครับเติมเองกับมือนะครับหรือว่าใครสนใจโปรแกรมทำปกลง YouTube อ่าชื่อโปรแกรมว่า PicsArt Pro นะครับผมจะถามว่าทำไมถึง Pro ใช่ไหมถ้าไม่ Pro เนี่ยมันมันแทรกลิงก์มันแทรกฟอนต์ไม่ได้แต่ถ้า Pro มันสามารถแทรกฟอนต์ได้ก็คือดีกว่าอยากได้ฟอนต์ไหนก็ไปโหลดจากฟอนต์แล้วก็มาอัพโหลดลง PicsArt Pro ได้เลยนะครับคือมันดีอย่างนี้แหละเพราะผมใช้บ่อยด้วยใครสนใจก็ทักไปที่ช็อปได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ